จ้าเพื่อนเพื่อน
มายังว่าละมัน
ช่องหนูจันทร์พาเลาะ
เนี่ย
พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย
โอ้ยอ้อยงามได้ถ่ายรูปแน่เด้อเนี่ย
โอ้ยอ้อยงามงาม พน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 
ให้ถ่ายวิดีโอเป็นให้
พนเบิ่งอ้อยงามงามพี่น้องวิว
ไว้ ป้านั่นว่าจะได้ที่แรกว่าจะได้ไถกิน หาจึ๊บเลย
เป็นหยังคือขายกิน
ที่แรกเกิดพอดีเนาะ
อ้อย
ไปมากเลยคุณกี่ไก่มาใจ
เป็นลำเป็นลำเบิ่งงามงามพน
แตก
คักแน่เลยจะขายพันธุ์บ่นี่ มีคนมาขาย
งามบ่พี่น้อง
มีอยู่ไอ้จอมมาจองไว้อยู่
เด้
พามาชม อ้อยงาม
ปาดอ้อยพอเสียวเด้อนี่เด้อ
สะอ่อนสะอ่อน
สะอ่อน
เฮ็ดอย่าง
พุ่น
แปลนไม่ไร
สร้างใบแปลนไม้ลาย ก็ดีเด้ล่ะเป็นปุ๋ยแล้วก็หญ้าบ่ขึ้น
อย่างพวกอย่างเงี้ยเขาตัดกันสำบายบ่
แม่น แม่น โอ้ยเฮ็ดเข้าท่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่
มันท่านแล้วหรอกเดี๋ยวอยู่ทั้งในทั้ง
นี่นั่นนี่เจ้าของอ้อย
เอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าเจ้าของอ้อยเฒ่าแก่อ้อยเฒ่าแก่อ้อยเอ้
เจ้าของอ้อยเจ้าของอ้อยเฒ่าแก่อ้อยเฒ่าแก่อ้อย
ยเฒ่าแก่อ้อย
พนนะ
เฒ่าแก่อ้อยมายืนใกล้ๆแน่นี่มา
เอาแม่นอีหยังล่ะอยู่ไอ้เขียวเขียวเหลียงๆอยู่บนเฮือกฝัง
ซี่ซะ ไหน
ในป่าอ้อยนั่น
เชียงตัดหญ้าโอ้เชียงฉีดยา
โอ
โอ้้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ่ทันแล้วหรอกเดี๋ยว
เฒ่าแก่อ้อยเนาะ
อ้อยพ่อเสี่ยวพี่น้องเอ้ยอยู่หนองคุณตู่งามคักพุ่นสังหลางอยู่อ้อยพันธุ์เพิ่น สะออนเด
มาผู้ใดมากก็สวรรค์
สะอ่อนอ้อยพุ่นนั่นบ้านเบิ่ง
สะออนตัวอันขี่รถมาโอ้
ว่า
สอง
โอ้ยท่วมหัวเราบ่ได้มาโดน
ที่แรกพากันหัวเร้อนเนาะปลูกหาที่แตกนี่ยังอยู่
เอ้ยข่อยคิดว่าเว้ากับยายสาวเราต้องไปทางนา หาเที่ยอัน
ผู้มือกับมาหน้าเหมือนกัน
หาเที่ยอันอยู่นาอยู่อีหลี
ให้อยู่เขาก็ได้
ป๊าดเฒ่าแม่
เอาเบิ้งให้นั่นเดี๋ยวตัดใบออกมางามกัน นี่ตะกี้แต่หญ้านี่ตัดหญ้าออก
ทางนี้อ้อย
เปลี่ยนไม่ลาย
ตัดต้นเขาออก
เบิ่งบรรยากาศอยู่ตรงนา บัดนี้ทางนี้มาเบิ่งข้าว
นี่เด้น้ำแหม
นี่มีอยู่ มีอยู่
ทั้งคุณมีบ่
งามบ่พี่น้องข้าว
มีอยู่บ่หลาย มี
เอ้
ใส่ปุ๋ย
ข้าวก็งามงาม
เจ้าให้นั่น ตัด
งานแล้วเมื่อวานซะเด้ไปส่องยายจืดแล้วไปซื้อข้าวเหมาไปยามนางก็นานเป็นหยังคือโทรบ่แม่บ่ได้แท้
จำหายจะโดนแล้ว
ก็มิดซี
พามาเบิ่งข้าวงาม
อยู่เป็นแต่
นี่ข้าวเหนียวเด้พี่น้องนี่
บ่บอกว่าอีแม่ซื้อเชียงใหม่ก็บ่บอกเด้ อีหล่าก็ได้ ตามแม่โทรหาแม่จืด มันก็โทรบ่ติด มาเป็นเขาห่ม
ตายทั้ง ที่เรียก มีแต่หญ้า
เพิ่นถางใบอ้อยโอ้โหเฮ็ดแท้ มันก็สางห่างง่ายเด้เนาะ
มัน
อ้อยพัน
ทางใจมันเน่าแล้วนะ ใจมันเน่าไปสาหญ้าหญ้าออกแต่ไม่ได้
อ้อยพันพี่น้องเคยสางด่างอยู่ก่อน บัดนี้เฮาตัดยามใด
แล้วเราไม่
ที่ ป้าดปุ๋ยค่ะพี่ อุ้ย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 ได้เงินแสนแล้วเด้นี่
รู้จักเป็นราคาบ่
อุ้ยขายเป็นพัน โอ้พี่น้องก่อนอ้อยโอ้ยใส่ใส่กัน มีกี่ไก่ยายกินมามุ้ยให้
ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะ
น้ำก็มี นี่เขาแก่ปลาอ้อยพอเซียวยายสมพี่น้อง เขาสะอ่อนเขา
ถ้าอ่อนเขาเบิ่ง
สะอ่อนอ้อยโอ้
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คันแท้คู่สาวคู่สาเพิ่นเฮ็ดตัดแป้นๆ
ประมาณนี้มันก็กลับได้อยู่เด้เนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ก็ว่าสิบ่อยู่โดนนั่นแหน่เบิ่งคือจังบ่เห็นยายจืดซั่นเด้
บอกมาว่างั้นนี่ แยกมากันนะ
มีจักปลาสามปลา สามปลา อ้อยนะ งามบ่พี่น้องปลาอ้อยอ่ะ ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์มาพอกันเด้นี่ตาเอ
ทางพุ่นพุ่น พุ่น จ๊ะเอ๋พุ่น ยูทูบเบอร์
ปลา มีปลาบ่นี่ทวิง
ปลาน้อย
สระปลา
ทางพู้นเป็นป่าอ้อยเพิ่น
สระก็มีปลานะ
สระก็มีปลาสิคะถ้าไม่มีปลาแล้วจะมีอะไร
สระก็มีปลา มีหอยจูบด้วย มื้อนี้ออกมาเที่ยวหน้าเที่ยว
ปลา พามาเที่ยวทง
มาเที่ยวทงนาทงไห้ทงนาเขาแหล่เอ็นเอ็นพี่น้องบรรยากาศดีบ่นี่
สระก็มี
โอ้ย
เอาละค่ะเพื่อนๆจ๋าหนูจันก็ขอลง
ผู้เจ้าเบิ่งกอ ผู้เจ้าเบิ่งกอเขา
คลิปจบไปแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป
มาหนึ่งตัวเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม
เนียน
แล้วก็กดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อพี่
ทางคุณพระเจ้าคือแนมบ่เห็นเขา
ว่า
น้อง กดไลค์กดติดตามให้ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน
อันนี้คือ ได้พื้นบ้านเขาเดินเขาที่ว่าอีสานนี่
่
ว่านี่
ฮะ
เตี้ยเลย
มาเป่าเด้อนี่เขานี่ ถ้าสิมันลกเอาเข่าเด้เข่างามงามพี่น้องเลย เบิ่งเวลากอทั่วกระตานี่ คักแน่
ปลาน้อยบักไรก็แกง
เขาเธอจังสี่บ่เธอ
บ่
แรงกับแรงนี่เนาะ ใส่น้ำสูบน้ำใส่ละ
โอ้ย สิหาเงินมาให้ หาเงินมาให้พ่อเสี่ยวใส่จัก2-3 พันก่อนค่าปุ๋ยค่าใดเขาไปกินจักกระสอบ บ่มีนาเฮ็ด
มันเหลือโอ้
กินน้ำเขาดอก
ยังไงเอามาให้กะเดี๋ยวอันนั้นนี่วันซ่อมรถคันนี้เบิด2,000
อะ
นี่ไง
รถมันเป็นหยังอีก
คาดมันเบิด เพราะว่าคาดมันเบิดไปนะ
ฮะ คาดเบิด
ซ่อมอะไรเนี่ย
ตาโทรมาเดี๋ยวบัดนี้
พาเพื่อนๆ
ซื้อไม่แล้ว
โทรหา
จากเพื่อนๆ
มายังไงล่ะมัน
ช่องหนูจันทร์พาเลาะ
เตี้ย
พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย
โอ้ยอ้อยงามให้ถ่ายรูปแน่เด้อเนี่ย
โอ้ยอ้อยงามงาม พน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 
ถ่ายวิดีโอเป็น
เบิ่งอ้อยงามงามพี่น้องวิว
ไว้ ป้านั่นว่าจะได้ที่แรกว่าจะได้ไถกิน หาจึ๊บเลย
เป็นหยังจังไดกิน
ที่แรกมันเกิดพอดีเนาะ
อ้อย
ไปมากเลยคุณขี่ไก่มาใจ
เป็นลำเป็นลำเบิ่งงามงาม
แตก
คักแน่เลยจะขายพันธุ์บ่น่ะ มีคนมาขาย
งามบ่พี่น้อง
นี่อยู่ไอ้จอมมาจองไว้อยู่
ติ
พามาชม อ้อยงาม
ปาดอ้อยพอเสียวเด้อนี่เด้อ
สะอ่อนสะอ่อน
สะอ่อน
เห็ดย่างแปลนไม่ไร
สร้างใบแปลนไม้ลาย ก็ดีเด้ล่ะเป็นปุ๋ยแล้วก็หญ้าบ่ขึ้น
อย่างพวกอย่างเงี้ยมันเขาตัดกับสบายบ่
แม่น แม่น โอ้ยเฮ็ดเข้าท่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่
มันท่านแล้วหรอกเดี๋ยวอยู่ทั้งในทั้ง
นี่นั่นนี่เจ้าของอ้อย
เอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าเจ้าของอ้อยเฒ่าแก่อ้อยเฒ่าแก่อ้อยเอ้
เจ้าของอ้อยเจ้าของอ้อยเฒ่าแก่อ้อยเฒ่าแก่อ้อย
แก้วอ้อย
ยเฒ่าแก่อ้อย
พะนะพะนะ
เฒ่าแก่อ้อยมายืนใกล้ๆแน่นี่มา
เอาแม่นอีหยังล่ะอยู่ไอ้เขียวเขียวเหลียงๆอยู่บนเฮือกฝัง
ซี่ซะ ไหน
ในป่าอ้อยนั่น
เชียงตัดหญ้าโอ้เชียงฉีดยา
โอ
โอ้้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ว่าท่านแล้วหรอกเดี๋ยว
เฒ่าแก่อ้อยเนาะ
อ้อยพ่อเสี่ยวพี่น้องเอ้ยอยู่หนองคุณตู่งามคักพุ่นสังหลางอยู่อ้อยพันธุ์เพิ่น สะออนเด้
มาผู้ใดมากเลยสวรรค์
สะอ่อนอ้อยพุ่นน่ะบ้านเบิ่ง
สะออนตัวอันขี่รถมาโอ้
ว่า
สอง
โอ้ยท่วมหัวเราบ่ได้มาโดน
ที่แรกพากันหัวร้อนเนาะปลูกหาที่แตกนี่ยังอยู่
เอ้ยข่อยคิดว่าเว้ากับยายสาวเราต้องไปทางนา หาเที่ยอัน
ผู้มือกับมาหน้าเหมือนกันล่ะ
หาเที่ยอันอยู่นาอยู่อีหลี
ได้อยู่เขาก็ได้
ป๊าดเฒ่าแม่
เอาเบิ้งให้นั่นยังตัดใบออกมากมากกัน แต่กี้แต่หญ้านี่ตัดหญ้าออก
ทางนี้อ้อย
เปลี่ยนไม่ลาย
ตัดต้นเขาออก
เบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนา บัดนี้ทางนี้มาเบิ่งข้าว
นี่เด้น้ำแหม่
นี่อยู่ นี่
ทั้งพุ่นมีบ่
งามบ่พี่น้องข้าว
นี่อยู่บ่หลาย นี่
เอ้อ
ใส่ตัวนี้
ข้าวก็งามงาม
พระเจ้าให้นั่น ตัด
งานแล้วหมู่บ้านซะเด้ไปส่องยายจืดแล้วไปซื้อข้าวเหมาไปยามน้ำก็นานเป็นหยังคือโทรบ่แม่บ่ได้แท้
จำหายจะโดนแล้ว
ก็มิดซี
พามาเบิ่งข้าวงาม
มันเป็นแต่
นี่ข้าวเหนียวเด้พี่น้องนี่
คนมาบอก
บ่ บ่บอกว่าอีแม่ซื้อเชียงใหม่ก็บ่บอกเด้ อีหล่าก็ได้ ตาแม่โทรหาแม่จืด มันก็โทรบ่ติด ปลาเป็นเขาห่ม
หลายครั้ง ที่เรียกมิตรยาม เรียก
เพิ่นถางใบอ้อย เฮ็ดแท้ มันก็สางห่างง่ายเด้เนาะ
มัน
อ้อยพัน
ทั้งใจมันเน่าแล้วนะ ใจมันเน่าไปสาวหยาวหยาวออกแบบได้
อ้อยพันพี่น้องเคยสางด่างอยู่ก่อน
ไม่ นี่เดี๋ยว
บัดนี้เฮาตัดยามใด
แล้วมันเราไม่
ที่ป้าดจะผลผลิต อุ้ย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 ได้เงินแสนแล้วเด้นี่
รู้จักเป็นราคาบ่
อุ้ยขายเป็นพัน เพราะว่าพี่น้องอ่อนอ้อยโอ้ยไปไกลกัน มีกี่ไก่ยายกินมาคุยให้
ได้ ไม่ได้เขียวนี่นะ
น้ำก็มี นี่เขาแก่ปลาอ้อยพอเชียวยายสมพี่น้อง เขาตะอ่อนเขา
ถ้าอ่อนเขาเบิ่ง
ตะอ่อนอ้อยโอ้
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ไอ้ดู
คันแท้คู่สาวคู่สาวเพิ่นเฮ็ดตัด
ไอ้
ประมาณนี้มันก็ตัดได้อยู่เด้เนาะ
แป้นๆ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ได้ล่ะ
แต่ว่าสิเบิ่งผู้โดนน่ะแน่เบิ่งคือจังบ่เห็นยายจืดซั่นเด้
บอกมาว่างั้นนี่ แยกมากันนะ
มีจักปลาสามปลา สามปลา นี่จะน่าอ่อยกัน งามบ่พี่น้องปลาอ้อยอ่ะ ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์มาพอกันเด้นี่ตาเอ
ทางพุ่นพุ่น พุ่น จ๊ะเอ๋พุ่น ยูทูบเบอร์
ปลา มีปลาบ่นี่ทวิง
ปลาน้อยครับ
สระปลา
ทางพุ่นเป็นป่าอ้อยเพิ่น
สระก็มีปลานะ
สระก็มีปลาสิคะถ้าไม่มีปลาแล้วจะมีอะไร
สระก็มีปลา มีหอยจูบด้วย มื้อนี้ออกมาสิมาเที่ยวหน้าเที่ยว
นี่ปลา พามาเที่ยวทง
มาเที่ยวทงนาทงไห้ทงนาเขาแหล่เอ็นเอ็นพี่น้องบรรยากาศดีบ่นี่
สระก็มี
โอ้ย
เอาละค่ะเพื่อนๆจ๋าหนูจันก็ขอลง
ผู้เจ้าเบิ่งกอ ผู้เจ้าเบิ่งกอเขา
คลิปจบไปแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิป
มาหนึ่งตัวเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม
เนียน
แล้วก็กดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง
ทั้งคุณพระเจ้าคือแนมบ่เห็นเขา
กดไลค์กดติดตามให้ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน
อันนี้คือ ได้พื้นบ้านเขาเด็กเขาที่บ่อีสานนี่
่
ว่าที่นี่
ฮะ
เปี้ยเลย
มาเป่าเด้อนี่เขานี่ <laughs> ถ้าสิมันลกเอาเข่าเด้เข่างามงามพี่น้องเลย เบิ่งเวลากอทั่วกระตานี่ คักแน่
ปลาน้อยบักไรก็แข็ง
เขาเธอจังสี่บ่เธอ
บ่
แรงบักแรงนี่เนาะ ใส่น้ำสูบน้ำใส่ดา
โอ้ย สิหาเงินมาให้ หาเงินมาให้พ่อเสี่ยวใส่จัก2-3 พันก่อนค่าปุ๋ยค่าเหล็กเขาไปกินจักกระสอบ บ่มีนาเฮ็ด
มันเลยโอ้
กินน้ำเขาดอก
ยังไงออกมาให้กะเดี๋ยวอันนั้นนี่วันซ่อมรถคันนี้เบิด2,000
อะ
นี่ไง
รถมันเป็นหยังอีก
คาดมันเบิด เพราะว่าคาดมันเบิดไปนะ
ฮะ คาดเบิด
ซ่อมอะไรเนี่ย